นี่ถ้าเมื่อก่อนมีการบันทึกตอนสั่งห้ามการให้เลือดจากสัตว์นะ แล้วเอาไปลงโซเชียลมีเดียนะ มีหวังติดเทรนด์ชัวร์ เพราะอาการผิดปกติต่างๆของผู้รับเลือดจากสัตว์อ่ะ มันเป็นการตอบสนองทางระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผื่นแดง ปวดหลัง ฉี่เป็นสีดำ ก็เลือดของสัตว์มันแทบจะไม่สามารถเข้ากับเลือดของคนได้เลยไงล่ะ ไม่แปลกเลยที่การกระทำพวกนี้จะถูกห้ามจนกระทั่งถึงปี หนึ่งแปดหนึ่งหก คนที่มาฉายแสงสว่างก็คือนายแพทย์จอห์นเฮนรี่ชาวสกอตแลนด์ ซึ่งทำการทดลองให้เลือดระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แปด ครั้ง และได้ผลสรุปว่าผู้ให้เลือดควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันกับผู้รับเลือด พูดง่ายๆคือแกะก็ให้เลือดแกะ ไก่ก็ให้เลือดไก่ คนก็ให้เลือดคน แน่นอนว่าความรู้นี้ถูกส่งต่อให้กับนายแพทย์เจมส์บันเดล ด้วยความที่คุณหมอเจมส์มีความเฉพาะทางด้านสูตินารีเวช จึงสังเกตได้ว่าหลังการคลอดลูก ผู้หญิงมักมีโอกาสเสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมาก โดยในปีคศหนึ่งแปดสองเก้า ด้วยความที่หมอเจมส์ติดตามงานของจอห์นเฮนรี่ หมอเจมส์จึงลองถ่ายเลือดให้หญิงที่เสียเลือดมากหลังคลอด โดยใช้เลือดจากสามีผู้หญิงเป็นผู้ให้ ผลปรากฏว่าผู้หญิงมีอาการดีขึ้นตามลำดับ และถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกจากการให้เลือดของคนสู่คน เหมือนจะจบใช่ไหมล่ะ แต่ยังไม่จบนะ เพราะหลักการให้เลือดของคุณหมอเจมส์ก็ยังมีคนมีอาการผิดปกติต่างๆอยู่ แต่ด้วยความผิดปกติที่มีน้อยหากเทียบกับการใช้เลือดของสัตว์ ประกอบกับภาวะสงครามที่ทหารต้องการเลือดเป็นอย่างมาก ซึ่งจริงๆแล้วความผิดปกติที่ว่าเนี่ยทุกคนน่าจะเดากันออกนะ ให้เลือดก็ให้เลือดจากคนสู่คนแล้ว ความผิดปกติน่าจะเกิดจากอะไรนะ ติ๊กตอก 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 คำใบ้เป็นภาพด้านหลังเลย เกิดจากกรุ๊ปเลือดไงล่ะ ซึ่งต้องขอบคุณนายแพทย์คาร์ล ลันชไนเดอร์ ผู้ค้นพบระบบหมู่เลือด เอ บี โอ ทำให้การให้เลือดสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ในปัจจุบันระบบหมู่เลือดมีอยู่เยอะมาก เอ บี โอ ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น ซึ่งถ้าให้พูดทั้งหมดวันนี้ก็คงไม่ไหว และถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดติดตามและคอมเมนต์เรื่องที่อยากให้เล่าต่อไปได้เลย